งามแต่จันเปล่งแสง หอดตะวันแลงค่ำลง งามเรืองรองนครเวียงนาเขน ดังแสงแก้วมณีประดับมไหสวรรค์จันดาวดึง งามทัศนางามสง่านำคุณค่าแด่ภูมิพญา เทศบาลตำบล Klang wiang พร้อมต้อนรับมิตรแก้วสหายคำจื่นอกเจยบานสมกับตีว่า
ประตูสู่น่าน ตำนานชนตองเหลือง เมืองเจ็ดสายน้ำ งามล่ำวัดบุญยืน เริงรื่นแข่งเหือออกภาษา ปูจาพระธาตุจอมแจ้ง
เทศบาลตำบล Klang wiang เป็นเทศบาลตำบลขนาดกลางได้รับการยกฐานะเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนทั้งสองตำบล สิบเก้า หมู่บ้าน บนเนื้อตี หนึ่งร้อยจุดศูนย์ห้า ตารางกิโลเมตร ทั้งตำบล Klang wiang และตำบลปงสนุกคอยดูแลทุกสุขของประชาชนเป็นหน่วยงานที่แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน พัฒนาเสริมสร้างส่งเสริมความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนสมกับวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเปิ่นว่า สังคมน่าอยู่การศึกษาก้าวไกลใส่ใจสิ่งแวดล้อมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงพร้อมการบริหารจัดการที่ดีภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของคณะผู้บริหารเทศบาลประกอบไปด้วย นายกมนัสวันทอกนายกเทศมนตรี นายรุ่งโรจน์ธนภาสีรองนายกเทศมนตรี นายสมบัติสิทธิวงศ์รองนายกเทศมนตรี และนายฉลวยสอนสิริที่ปรึกษานายกเทศมนตรี บ่เต่าแต่นั่นพื้นที่ในเขตเทศบาลยังเป็นแหล่งเฮียนฮู้เป็นแหล่งรวมภูมิปัญญาอารยธรรมล้านนาต่างๆคือคงอยู่สืบไปจนถึงลูกถึงหลานเป็นต้นว่า อักษรล้านนาหรือว่าตัวเมืองของบ้านกะลก การทอผ้าพื้นเมืองลวดลายโบราณ การแข่งขันเรือพายหัวพญานาคซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเมืองน่าน เทศบาลตำบล Klang wiang นอกจากจะเป็นแหล่งรวมอารยธรรมล้านนาต่างๆไว้แล้วยังมีความโดดเด่นในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นต้นว่าการบริหารจัดการขยะ กลุ่มธนาคารขยะ
แล้วก็มามัดรวมกัน
สวนเกษตรอินทรีย์ป่าชุมชนตำบลปงสนุก
มันจะมีพอแห้งมาปั๊บมันจะมีความคงทนเวลากวาดจะใช้กวาดเห็ดเนี่ย ออกเยอะเนี่ยนะจะจำพวกเต็งรังนี้ครับคือ
กลุ่มธนาคารต้นไม้กลุ่มสมุนไพรโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลปงสนุกและโครงการนักสืบสายน้ำของนักเรียนบ้านปงสนุก นอกจากนั้นแล้วเทศบาลตำบล Klang wiang ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่อยากให้ท่านมาแอวมาชมกันแหมหลายแห่งเป็นต้นว่า พระพุทธรูปไม้บ้านสันติสุข วัดบุญนา วัดดอนใจ วัดดอนแตน อ่างเก็บน้ำหิ และล่าสุดเทศบาลได้มีการสำรวจแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ถ้ำปงสนุก ขอเจิญปีแก้วน้องแก้วมาแอลพอของดีเมืองสาได้ตีเทศบาลตำบล Klang wiang เนอะครับ